สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาอัปเดตนะครับ ข่าวสารเหรียญ Bitcoin ข่าวสารเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในมุมมองของช่อง bts Official นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ครับ Bitkub จะเพิ่มเหรียญ DeFi ใหม่ลงกระดาน ห้า เหรียญ คือ Yalen Finance หรือว่า วาย เอฟ ไอ Uniswap ยู เอ็น ไอ Upward เอ เอ วี อี Compound ซี โอ เอ็ม พี และ Maker เอ็ม อาร์ เค นะครับ Bitkub จะทำการเพิ่มเหรียญ DeFi เพิ่มอีก ห้า เหรียญนะครับ โดยมีกำหนดการดังนี้นะครับ เปิดฝากถอนทั้ง ห้า เหรียญ ในวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ เปิดเทรดเหรียญ Yalen Finance วาย เอฟ ไอ ครั้งแรกนะครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ เปิดเทรดเหรียญ Uniswap ยู เอ็น ไอ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ แล้วก็เปิดเทรดเหรียญ Aave เอ เอ วี อี วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ แล้วก็เหรียญต่อมานะครับ เปิดเทรดเหรียญ Compound ซี โอ เอ็ม พี วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ แล้วก็เหรียญที่ ห้า เหรียญสุดท้ายนะครับ เปิดเทรดเหรียญ Maker เอ็ม อาร์ เค วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ ครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาข้อมูล และทำความเข้าใจถึงความเสี่ยงก่อนการลงทุนเสมอนะครับ ครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็นักเทรดหลายๆคนก็จ้องที่จะเข้าเหรียญใหม่กันอยู่นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายนะครับ ในการเทรดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ